เจอกันเหรอ
ยัง พาไปซื้อข้าวแล้วก็เดินเข้ามากินข้าว
สุดคืองามเนี่ยแม่บีโทรหาพี่หมอนอ่ะ
เออโทรหาไปถามกิ๊กนี่แหละ
เอา เอาคือเป็น
แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอ
ลองได้เลยนะตั้งมิเตอร์ข้างหลังให้เลยได้แต่หมู่บ้านสามมือแล้ว
อลิสอลิส
แม่ดอกอลิสรถลูก
อืมอืมมานี่เร็ว มานี่เร็วสวัสดีค่ะลูกคันเบอเริ่มเลยเห็นไหมน่ะ คันเบอเริ่มเลยอืม
เอาที่แรกคือโหลดอยู่ดีๆไป
หมู่บ้านหมู่บ้านบ่ได้ลงรถนะคะหมู่บ้านอยู่เทั้งรถ โอ้พ่อดันตู้เข้าไปอีกอุ้ย
เธอใส่หน้ากากมาเธอถอดหน้ากากด้วยค่ะ เข้างานถอดหน้ากากด้วยค่ะ
กัดบ่ค่ะ
กรุณาถอดหน้ากากด้วยค่ะ กรุณาถอดหน้ากากด้วยค่ะ
แม่เอาลาบเท้าไปไว้ให้เลยเด้อกับข้าวต้มมัด
บ๊อบบ๊อบถามคุณแม่สิแม่จ๋าบ๊อบบ๊อบชื่ออะไรจ๊ะ
อืม
อ่ะถ่ายรูปอันนี้องหญิงของฝากแม่
กรุณาถอดหน้ากาก
มามาถ่ายมาถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงก่อนอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยถ่ายนะ
ด้วยค่ะ อยากกัดกัดขึ้นหล่อมากเลยนะเนี่ย
อืม
กัดเธอ
น่ารักจังเลย
หวยมันทั้งเบอร์
เอากลับเลยล่ะ
เอาคือบ่ยืนเหมือนคือเป็นนั่ง
เอากลับไปเลยเอาไปเลย
ยิ้มสิ
เอาไปยับออกเลยลูก
เอา ถือดีๆลิศ
ถ่ายได้ยังพ่อ
มันขาด
เดี๋ยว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 
มานี่
นั่นอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วมันมาหยอก
อลิสอลิสมาลูกมามา
อ่ะนั่งก่อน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 อ่ะดูก่อนแม่
ยิ้มได้
ขอเล่นด้วยหน่อยอย่าดื้อสิ
ฮะ
คือเอามาน
ขอเล่น
คนอยากมา
อุ้ย
อลิสอย่านะลูกนะน้อง
ดูมันตัวใหญ่สำลีมาก
อลิสค่ะเอออลิส
ดูน้องน้องตัวโตกว่านี้
ตัวใหญ่สำลิดไง
โตทำนี่แหละ
สองเดือนสองเดือน
สองเดือนสองเดือนแบบกำลังบอกบ่รู้เรื่องเลย
อันนี้แม่
น้องกำลังดื้อนะลูกนะ
ไม่ใช่กำลังพูดไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
แม่แม่บ่สบายคุณลูกบ่ได้ก็เลยว่า
พ่อมัวยายเหตุมัน
อธิษฐานกับอุ๋งอิง แล้วแม่ก็เลยลุก
ดูดูมันจะเต้นยีดวงไฟให้ดู
ได้
ำ
มันจะเต้นให้ดู
หน้านั่นบอก
อืม
โอ้
บ่เชื่อแต่ว่าเจ้าของเชื่อลอย
พ่อมอดแกล้งอีกแล้ว
ดีเนี่ย
คนหัว
พี่มอสดูมันใส่หน้ากากด้วย
น้ำตา
พอมอนหอมจุ๊บปากที่จุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วจุ๊บจุ๊บ
อลิสชอบไหม
ได้
เลยไปหมดขี้ยางมามึงยาง
อุ้งอิงอุ้งอิงอยู่ดอก
ไปหมดขี้ยางมามึงยาง
ระวังนะน้อง ดื้อเลยนะลูก น้องกำลังเป็นวัยดื้ออยู่เหมือนหนูเลย
สีทองอุ้งอิงอยู่
อืม
วัยดื้อที่แบบมันเลขสิออกเป็นรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ
น้องอลิสเก่งจังเลย ดูทุกวันเลยดูน้องอลิสน่ะ
นั่นน่ะ
มันเห็นนะชอบเล่นที่เล่นชอบไหมอลิสชอบ
อยู่อันนั้นบ้านพ่อพ่อเอกอะตัวใหญ่แห้งบักโรเรียนอะมันเป็นพันธุ์
ในคลิปเลยพี่หมอนอะ
อันนั้นเป็นใจแอนอลาสกัน
ตัวใหญ่มาก
ในคลิปตัวใหญ่เนาะ
อลิสอลิสอลิสอย่าทำน้องแรง
ยิงเหรียญเนาะ
เออ
อ้าปากด้วย อยากมาหาพี่
จับไม่ถูกที่นั่นน่ะลูก
ไปจับดูน้อง
อย่าไปจับจู อันนี้เขาเรียกว่าจูจู
มาทายน้ำเอกคนนี้น้ำเอกคนนี้เห็นไหม
ชื่ออะไร
เออ
น้องลักกี้
อุ้ยที่บ้านเราก็มีลักกี้นะ
ชื่อเหมือนของครูหมอนเลย
ลักกี้
มวยยาสวบโย
กำลังบอกบ่รู้เรื่องยังวะกำลังดื้อกำลังบอกบ่รู้เรื่องกำลังบอกบ่รู้เรื่อง
นะ
แค่มันกำลังป่งลิ้น
อย่าจับปากหมา
เออน้องอ้าปากไงน้อง น้องหยอกลูก
ที่เล่นที่เล่น
น้องหยอก เอา
หยอกอลิส
อลิสอย่าอย่าทำน้องนะ น้องตอดนะแม่อะไรคือตอดวะ
ลักกี้ดื้ออยากเล่นด้วย
ทั้งอยากเล่นทั้งมวนเนาะอลิสเอ้ย
บ่นึกว่าฝันได้ว่าสิได้พ่อเอาก็จังว่าอันมาหาเพิ่นนั่นแล้วตลอด
ต้องไหนจ๊ะ
ตลอดเขาก็เบิ่งในคลิปมาพ่อตัวจริงแห่งงามบัดเนาะงามพร้อมเลย
จับน้องเบาๆนะลูกนะ
เออ
เอาน้องถีบเหรอ น้องถีบอลิสเหรอลูก อ๋อ น้องจักรจี้
พี่วะโอ้ย
น้องจักรจี้ น้องจักรจี้
อย่าไปจับหางน้องนะ
แนะนำลิดน้องแม่เต่าค่ะ
อืม
บอสโจยังบ่มาบอสโจมาดึกๆจะเห็นคือกันนะ คอยเมื่อยได้แล้วก็น้องอุ่นอิ่มดึกๆกับสิท่าใจเย็นๆกัน
เอานี่ไงพี่หมอนมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้อลิสมาดูตัวนี้เลย
อันผู้ใดทายเป็นเอาทาย
อลิสดู
อุ้ยอะไรล่ะคะ
ถอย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 
อะไรล่ะคะ
อ้าวนั่นนั่นพี่อุ้งอิงนั่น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 
อลิสยานอลิสยานแล้วแลนแล้ว
ยำมันเลยลูกมันพูดน้อยๆดูอ้าปากยำกรุบเลยอ้าปากงับสีเดียวกันเลย
เออนั่นนั่น
นี่บอกค่ะเวลามันใหญ่
ทำอะไร
อุ้ยขนฟูมาก
อ่ะอันอันนี้ไม่ใช่เรียนผูกเงื่อนนะลูก
มุนกันลองคองลองคองอยู่
เอออลิส
อันนี้ตาสีฟ้า นี่สีน้ำตาล
อะไรนะ มันใหญ่เลยนะ
จับเชือกด้วยเฮ้ย
จ๋า
ขอสักภาพหน่อย
โอ้ยหนูก็บ่มีโอ้ยิงสูมันไปก็เลยลูกกล้ามขึ้นแล้วกล้ามขึ้นแล้วสู้ๆ
นั่นพี่อิงพี่อุ๋งอิงเขาเล่นด้วยนั่นนั่นนั่นพี่อุ๋งอิงนั่นนักร้อง
อลิสอย่าไปจับหางน้องนะ
หมอลำดังนั่นนั่นคอปเปอร์คอปเปอร์คอปเปอร์เขาชื่อคอปเปอร์
โอ้ชื่อหล่อมากเลยคอปเปอร์ ฮะ
อันนี้เด็กจักปีแล้วค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยลูก
จักเดือนค่ะ
เออนั่นตัวเล็ก
คันมาบ้านเฮา
ไปค่ะคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องได้พอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ